ขอปิดแมสก่อน อ้าว ปิดแมส เอาแมสออกก่อน สบายดี สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาวเฮาหมดสุผู้สุคน และกะทุกๆคนที่ให้การติดตามกาหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งใหม่และกะเก่า คือมื้อนี้คลิปนี้กะ กะเออมีข่าวดีขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะก็คือ และกะเป็นมื้อที่ก้าอยากมา เอาโอกาสมาขอบมกขอบใจพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาหมดสุผู้สุคนแหละเนาะ และก็ทุกๆคนเลยที่ติดตามกาบ่ว่าจะอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะก็คือ ตั้งแต่กาสั่งช่องมาพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเริ่มมาตั้งแต่ศูนย์ผู้ติดตามเนาะอ่าก็คือจนถึงปัจจุบันนี้กานั้นได้แบบ ก็คือการได้มีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น Subscribe แล้ว หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามแล้วก็คือมื้อนี้ก็อยากออกมาขอขอบใจขอบคุณพี่น้องหั้นแหละหมดสุผู้สุคนเนาะที่ให้การติดตามกาบ่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศบ่อยู่ต่างประเทศบ่พี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวเฮาบ่สุผู้สุคนนั่นแหละเนาะทุกๆคนมีส่วนร่วมกับกาจนหมดเนาะว่าจะเป็นการติดตามการกดไลค์การคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เนาะเข้ามาเว้ามาว่ามาทักทายกัน ทุกคนมีส่วนร่วมเฮ็ดให้กามาฮอดจุดๆนี้ถึงผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น Subscribe เนาะกะก็ขอขอบมกขอบใจเนาะถึงแม้นว่ากาจะบ่มียอดวิวอิหยังสิพุ่งเนาะแต่กะกะก็ค่อยจะค่อยเฮ็ดไปค่อยพัฒนาตัวเองไปเนาะแต่ตอนนี้ก็คือกะมาในระดับหนึ่งเนาะก็คือมีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น Subscribe ก็ขอบใจหมดซุคนเลยหั้นแหละเนาะที่ให้การติดตามบ่ว่าจะมาติดตามเรื่องใดก็อย่าเนาะและก็ที่สำคัญก็คืออ่าก็ขอบใจทุกอันนั้นเนาะก็คือโอ้ยตอนนี้ก็ก็ขอบใจทุนน้อยนำเนาะทุนน้อยสองใบนำเด้อที่ เอฟ ซี ของดอกหลายๆคนแล้วก็มาติดตามกะ คือมื้อนี้ยังบ่ทันดีแต่ว่าอยากมาขอบใจพี่น้องเนาะที่ติดตามกันแหละเนาะอ่าก็คือกามีความดีใจหลายที่มีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น Subscribe แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นเข้ามาติดตามกาเนาะอ่าหลายๆแน่เนาะว่าทั้งผู้ที่เข้ามาใหม่บ่กำลังจะเข้ามาติดตามก็ขอขอบมกขอบใจล่วงหน้าเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ก็คือทุกๆคนนั่นแหละที่เข้ามาหรือว่ากำลังจะเข้ามาก็มีส่วนร่วมกับช่องของกาหมดสุขุสุคนฝากพี่น้องนั้น เบิ่งคลิปกาเนาะพี่น้องเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปก็คือกาเฮ็ดช่อง YouTube มานี่ก็หลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า อันนี้ก็ สองพันสิบสอง และ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง โอ้สี่ปีเลยเนาะสามปีสี่ปีแล้วถือว่าโดนพอสมควรแล้วกาเฮ็ดช่อง YouTube มานี่นะพี่น้อง มันก็ หลายแล้วโดนแล้วเนาะ วังช่วงอ่า เดือนหลังสองเดือนหลังเนาะกาก็มีผู้ติดตามเท่าไหร่ เจ็ดพัน เนาะ เจ็ดพัน ปลาย เจ็ดพัน กว่าๆนี่แหละแต่มาถึงตอนนี้ก็มีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น แล้วก็เออดีใจแล้ว <laughs> ปีนี้ตั้งเป้าว่าก็ต้อง สิเฮ็ดได้บ่อยากให้มีผู้ติดตามแบบอ่าฮอด สองหมื่น สามหมื่น ขึ้นไปเนาะบ่รู้ว่าสิได้บ่ก็ฝากพี่น้องนั่นแหละเนาะเป็นกำลังใจให้กาแหน่เด้อก็คือช่องของกาก็ บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเนาะจะเฮ็ดคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับ อ่า วิถีชีวิตไปป่าแล้วก็ไปแบบ เลาะกินเล่นเที่ยวอิหยังทั่วๆไปถ่ายวิถีชีวิตของเรานี่แหละเนาะพี่น้องออกมาเว้ามาว่ากับพี่น้องแหน่เนาะถ้าหากว่ากาเฮ็ดอิหยังผิดพลาดหรือว่า เฮ็ดอิหยังบ่ถูกบ่ต้องก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนนั้น ตำหนิติเตียนเนาะอ่าช่วยบอกช่วยสอนกันแหน่เด้ออ่าตัวใดตัวนี้กาเฮ็ดบ่ถูกบ่ก็ฝากพี่น้องให้แนะนำแหน่คอมเมนต์อ่าแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แนะนำแล้วก็ อันใดที่แรงๆก็ก็คือว่าหั้นแหละเนาะบางทีก็อาจจะรับบ่ได้แหน่แต่ก็เออบ่เป็นหยังเนาะ ขอบมกขอบใจสู่คนหลายๆเด้อที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกับการติดตามของกาเนาะ อย่าลืมเวลาที่มาติดตามช่องของกาอย่าลืมกดติดตามเนาะ และก็ กดที่สำคัญก็คือต้องกดกระดิ่งเนาะพี่น้องถ้าบ่กดกระดิ่งหรือบ่ติดกระดิ่งก็คือเวลาที่กาอัปคลิปลงไปก็ ทุกคนก็บ่เห็นเนาะถึงแม้นว่าจะติดตามก็บ่เห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือดีใจหลายมื้อนี้ได้ หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ แล้วแต่ว่า ยอดวิวของกาน่ะบ่ฟุ้งบ่แฮงบ่มียอดวิวหลายเนาะก็ฝากพี่น้องนั่นแหละ ฝากเป็นกำลังใจให้กาแหน่เด้อเข้ามาเบิ่งมาชมกันหลายๆเด้อเพื่อจะ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมื้อใดที่ยอดวิวบ่ขึ้นก็คือเว้าหั้นแหละเนาะจริงๆเลยบ่มีอ่ากำลังใจขึ้น ปานใดเนาะอ่าก็คือตอนนี้ก็ก็ยังกักตัวโควิดแล้วอีกสองมื้อหรือมื้ออื่นนี่ก็ก็สิพาทุกคนน่ะไปเที่ยวป่าแล้วอ่าเพราะอาการดีขึ้นหลายแล้วนะพี่น้องมานี่ก็ขอบมกขอบใจอหลีอีกครั้งพี่น้อง ขอบใจกับผู้ที่กำลังจะเข้ามาติดตามกาเด้อขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ และกับผู้ที่ติดตามใหม่ตามเก่าขอบใจหมดมื้อนี้ให้ดีใจแล้วมื้อนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสขอบมกขอบใจพี่น้องสุผู้สุคนนั่นแหละบ่ว่าสิเอาหยังมาตอบแทนกะกะก็ขอให้ทุกคนนั้นจงมีสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งเด้อทุกคนเด้อปลอดโรคปลอดภัยบ่ให้มีพยาธิโรคามาเบียดมาเบียน เฮงๆรวยๆโชคหมานร่ำรวยหาเงินหาคำหน้าที่การงานเจริญเติบโต ราบรื่นดีเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย